สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Cap Devil TV นะครับทีวีของชาวสมุทรปราการยูไนเต็ดนะครับผมก็สำหรับตอนนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับ มาดูการแถลงข่าว เปิดตัวนักเตะใหม่นะครับในเลก 2 ของสมุทรปราการยูไนเต็ดนะครับก็เทปนี้เนี่ยจะเป็นเทปต่อเนื่องจากเทปที่แล้วนะครับถ้าท่านผู้ชมได้ชมเทปที่แล้วเนี่ยจะเป็นการคัดตัวที่สนามซ้อมของทศมนนะครับท่านผู้ชมนะครับ คงอดใจรอมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาให้ทุกท่านไปรับชมนะครับ นักเตะที่เข้ามาเซ็นทั้งหมด 7 คนในวันนี้นะครับ เชิญชมครับ
เคยเชียร์บอลแล้วสุดช้ำเจ็บและจำจนขึ้นใจ แต่จากนี้ต่อไปเธอจะพบเจอสิ่งที่ดี ลืมวันวานไปเลยนะ วันที่ดีรออยู่ โปรดจงฟังและเชื่อใจ ทีมบอลใหม่ไฟแรง นักสู้ปากน้ำจงสู้สุดใจ สุดแรงเพื่อพี่เพื่อน้องจงสู้จนสิ้นใจ สู้เพื่อศักดิ์ศรีของชาว สมุทรปราการอยู่ในแดนเพียงเราพร้อมใจ ให้เป็น หนึ่งเดียว ขอสักครั้งฟังสักนิด ส่งเสียงกรีดโบกท้องไป
ไม่มีค่าตัวนะครับที่เข้ามาเล่นให้กับ
รวมพลังให้โลกรับรู้
ทีมเรานะครับ ถือว่าสโมสรเขา
ถึงเวลาเธอคว้าใจ
ในช่วงของการปรับเปลี่ยนเลยก็คือย้ายทีมมาเล่นกับเราได้เลยนะครับ
สู้ ใจไม่เหนื่อยล้า
ก็มีนักเตะอยู่อีกคนหนึ่งแต่ว่า
เหงื่อท่วมหน้าท่วมตา
ที่เข้ามาในส่วนของนักเตะต่างชาติ
แต่เธอลุยไปข้างหน้า
แต่ว่ามีค่าตัวแพงสโมสรก็ดูแล้วคงไม่มีความจำเป็นเพราะว่า
ตามสัญญากับฉัน
ศักยภาพของนักเตะที่เราได้มาวันนี้ก็ถือว่า
นักสู้ปากน้ำ
ใน B2 นี่ก็ไม่เป็นรองใครอยู่แล้วนะครับ
จงสู้ สุดใจ
ก็
สุดแรงเพื่อเพียงเพื่อน้องจงสู้ ขอสักครั้งฟังสักนิด ส่งเสียงกรีดบอกท้องหน่อย รวมพลังให้โลกรับรู้ถึงเวลาเธอคว้าใจ สู้ขาดใจไม่เหนื่อยล้า เหงื่อท่วมหน้าท่วมตา แต่เธอลุยไปข้างหน้าเธอทำตามสัญญากับฉัน นักสู้ปากน้ำจงสู้สุดใจ สุดแรงเพื่อเพียงเพื่อน้องจงสู้ จนสิ้น ใจ สู้เพื่อศักดิ์ศรี ของชาว สมุทรปราการอยู่ในตา เพียงเรา พร้อมใจ ให้เป็น หนึ่งเดียว นักสู้ปากน้ำจงสู้สุดใจ สุดแรงเพื่อเพียงเพื่อน้องจงสู้ จนสิ้น ใจ สู้เพื่อศักดิ์ศรี ของชาว สมุทรปราการอยู่ในตา เพียงเรา พร้อมใจ ให้เป็น หนึ่งเดียวนักสู้ปากน้ำจงสู้ สุดใจ สุดแรงเพื่อเพียงเพื่อน้องจงสู้ จนสิ้น ใจ สู้เพื่อศักดิ์ศรี ของชาว สมุทรปราการอยู่ในตา เพียงเรา พร้อมใจ ให้เป็น หนึ่งเดียว